เรียนท่านอาจารย์ และเพื่อนๆ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กับผม นายสมมลพารา นักศึกษาชั้นประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งทับสอง
ผมนายเขมชาตินิมนนท์นักศึกษาประกาศนีนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งทับสอง
วันนี้พวกเราสองคนจะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพเรื่องไก่อบฟาง
ในส่วน ในส่วนของวัสดุนะครับหนึ่งครกนะครับ ใช้สำหรับ โขลกวัตถุดิบนะครับสองนะครับฟางใช้สำหรับอบไก่นะครับ สามนะครับปี๊บใช้สำหรับครอบไก่เพื่ออบนะครับ
มาดูในส่วนของ วัตถุดิบนะครับ หนึ่งนะครับ ไก่มีโปรตีนและไขมัน โปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ไขมันช่วยให้ดูดซับวิตามิน สอง กระเทียม กระเทียม กระเทียมมีสารโพแทสเซียม ช่วยต่อต้านมะเร็ง สาม พริกไทยดำ พริกไทยดำ มีวิตามินเอและโพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านมะเร็งและบำรุงสายตา รากผักชีนะครับ ช่วยบำรุงกระดูก เอ้ย ช่วยบำรุงกระดูก และดูดซับวิตามินเอ สี่นะครับ ซอสถั่วเหลือง มีโปรตีนจากถั่วเหลือง หกนะครับ ขวดแก้วและน้ำเปล่า
ส่วนผสมนะครับก็จะมี กระเทียมนะครับสิบกีบนะครับ พริกไทยดำสองช้อนโต๊ะนะครับรากผักชีจำนวนสี่รากนะครับเราก็จะนำไปโขลกรวมกันนะครับแล้วก็นำซอสหวานนะครับมาคลุกรวมกับส่วนผสมที่เราโขลกไว้ตอนแรกนะครับแล้วทาให้ทั่วตัวไก่นะครับ
และพร้อมกับการหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ และ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการอบครับ
หลังจากที่เราเอาฟางคลุมไก่นะครับเราจะมาเริ่มเผากันเลยนะครับ
ไปเถอะ ที่เราอบไก่นะครับ มาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ เราจะมาเปิดรอบแรกดูกันเลยนะครับ
อุ้ยน่ากิน
เราเตรียมพื้นที่การทำไก่อบฟางแล้วนะครับ นำดินกบ ตีนปิ๊บด้วยนะครับ ท้ายนี้กลุ่มของกระผมขอฝากเมนูไก่อบฟางไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใด ที่กำลังจะทำอาหารปีใหม่ฝากคิดถึงไก่อบฟางของพวกผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ